โอ พี Villager ว่ะคุณผู้ชม <laughs> โอ้ my god โอเคฮะคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สู่รายการ victorycast กันนั่นเองแล้ววันนี้นะฮะเราก็กลับกันมากันอีกครั้งหนึ่งกับเกม Minecraft กันนั่นเองเดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปคราฟชาวบ้านภายในเกม Minecraft กันนั่นเองอ่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะฮะมาฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าสำหรับใครไม่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมได้แพร่ตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถกดกระดิ่งที่ช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะฮะคุณผู้ชมสามารถติดตาม Instagram ผมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะสามารถทำการพิมพ์ว่า เอฟ ซี พี่วิกใต้คลิปได้แล้วนั่นเองนะฮะโอเคคุณผู้ชมเราได้ในส่วนของไม้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะอย่างแรกเลยคือเราต้องมีโต๊ะ craft ก่อนนะฮะคุณผู้ชมอย่างที่สองเราต้องมี stick สักหน่อยนึงแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมถือว่าเป็นอะไรที่ประเดิมประเดิมมากๆเลยนะฮะโอเค ดูเหมือนกับว่าเราอยากได้ในส่วนของ pickaxe มากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมเป็นอะไรที่ the first อยู่แล้วนะฮะโอเคมาฮะคุณผู้ชมถ้างั้นเดี๋ยวเราลองหาหินแถวๆนี้ดูนะฮะว่าแถวนี้จะมีหินไหมอู้ด้านหน้าก็มีเลยพอดีเลยคุณผู้ชมสำหรับชาวบ้านของเราภายในวันนี้นะฮะคุณผู้ชมมันมีหลากหลายอาชีพมากๆเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นอาหารนะฮะการ trade ของหรือว่าจะเป็นในส่วนของ farmer นะฮะโอ้โหมันมีเยอะมากจริงๆฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะฮะถ้าเกิดเราต้องการสิ่งไหนเนี่ยเราต้องมีในส่วนของวัตถุดิบสิ่งนั้นด้วยนั่นเองนะฮะถ้าเกิดอยากได้อาหารก็ต้องมีขนมปังอยากได้ในส่วนของ miner ก็ต้องมี pickaxe อะไรประมาณนี้นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลองดูในส่วนเจ้าตัว miner กันเลยดีกว่านะฮะวิธีการ craft นะฮะง่ายมากๆเลยอย่างแรกเลยคือเราต้องมีในส่วนของ pickaxe หินก่อนเลยนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยเราต้องมีไม้นะฮะแต่ว่าในรูปเขาใช้เป็นไม้โอ๊กว่ะคุณผู้ชม <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่ามันสามารถใช้งานได้ไหมนะฮะไม่ได้ด้วยคุณผู้ชม <laughs> What the fuck เฮ้ยผมนึกว่ามันทำได้เนี่ยคุณผู้ชมสรุปแล้วคือมันทำไม่ได้นะฮะแถวนี้มีหินใช่ไหมโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเรามาทำการเก็บหินเพิ่มแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมโอเคเอามาเอามาสองมาสองโอเคฮะคุณผู้ชมเพียงแค่นี้น่าจะเพียงพอสำหรับเรามากๆเลยนะฮะถ้างั้นนะฮะคุณผู้ชมเราต้องทำการตัดในส่วนของต้นโอ๊กนั่นเองนะฮะทำไมต้องต้นโอ๊กอย่างเดียวอ่ะคุณผู้ชมอันนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันนะฮะเราจะมาทำการ craft ในส่วนเจ้าตัว Miner Village นั่นเองนะฮะวิธีการ craft นะฮะง่ายมากๆเลยก็คือใช้ไม้โอ๊กแบบนี้นะฮะแล้วก็ใช้ pickaxe ไว้ตรงกลางนะครับโอ้ได้มาเรียบร้อยแล้วก็ป้อง <laughs> โอ้สวัสดีครับโอ้โหชาวบ้านวิ่งหนีเราอย่างรวดเร็วอ่ะคุณผู้ชมซึ่งชื่อมันจะเขียนว่า Tools Village นั่นเองนะฮะโอ้ เราต้องใช้ในส่วนเจ้าตัว Emerald คุณผู้ชมและประเด็นคือ Emerald มาจากไหน และ Emerald มาจากไหนอะคุณผู้ชมผมไม่รู้เลยเนี่ยดูจากทรงแล้วผมคิดว่ามันอาจจะมีปัญหาอะไรก็เป็นไปได้นะฮะเอามันหนีเราไปแล้วว่ะคุณผู้ชม โอเคคุณผู้ชมถ้างั้นนะฮะผมคิดว่านะครับเราอาจจะต้องหาหมู่บ้านก่อนนั่นเองว่าถ้าเกิดเราไม่เจอหมู่บ้านเนี่ยผมคิดว่าเราก็ไม่น่าจะได้ส่วนตัว emerald แน่ๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราขอหาหมู่บ้านแป๊บเดียว
Five minutes later.
โอ้ให้ตายเถอะฮะคุณผู้ชมเราเจอหมู่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะอุ้ยเป็นอะไรที่ easy ในรูปแบบนี้นะฮะไหนดูซิ what อะไรกับเนี่ยคุณผู้ชมดูเหมือนกับว่าเป็นบ้านที่ผมไม่เคยเจอด้วยนะฮะนี่เราก็เล่นภายในเวอร์ชั่นไม่ได้เก่ามากนะฮะคุณผู้ชมแล้วมันก็ไม่ได้ใหม่มากด้วยนะฮะถ้ามันมีอะไรแปลกๆในรูปแบบนี้ด้วยผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะอารมณ์เป็นเหมือนกับคอกสัตว์อะไรบางอย่างนะฮะโอ้เจอโอ้โหเจอ emerald พอดีเลยคุณผู้ชมอย่างแจมนะฮะดูเหมือนว่าตอนนี้ผมเจอ emerald แบบ easy easy เลยนะฮะและเราก็มีในส่วนของโอ๊กเหลืออยู่พอดีเลยนั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมขอทำการเก็บของภายในหมู่บ้านนี้ก่อนละกันนะฮะคุณผู้ชมเพราะดูเหมือนกับว่าหมู่บ้านนี้เนี่ยจะเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่มากๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะตอนนี้เรามีในส่วนตัว emerald ทั้งหมดสามก้อนใช่ไหมถ้างั้นนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาทำการ craft ในส่วนตัว Village Emerald ละกันนะฮะวิธีการ craft นะฮะเหมือนเดิมเลยคุณผู้ชมเพียงแค่ว่าเปลี่ยนตรงกลางนะให้เป็นในส่วนตัว emerald ถ้างั้นนะฮะคุณผู้ชมวางโต๊ะ craft ก่อนเลยนะฮะหลังจากนั้นก็ทำการวางในส่วนของบล็อกไม้นะฮะแล้วก็วาง emerald ไปปุ้มไหนดูซิคุณผู้ชมเรามาทำการแลกดูซิโอ้โหคุณผู้ชมแล้วก็เนื้อซอมบี้ easy นะฮะแป๊บเดียวเลยไอ้น้องรักรอพี่แป๊บเดียว แถวนี้ผมคิดว่าน่าจะมีถ้ำนะคุณผู้ชมแต่ว่าผมดูจากทรงแล้วเนี่ยคุณผู้ชมผมคิดว่ามันสามารถที่จะหนีเราได้เรื่อยๆเลยนะฮะคุณผู้ชมโอ้โหแล้วเราไม่มีอะไรเพิ่มเติมซะด้วยคือถ้าเกิดสมมุติเรามีลงมีรั้วอะไรประมาณนี้มันก็เป็นอะไรที่ดีหน่อยๆถูกต้องปะล่ะคุณผู้ชมแต่ว่าตอนนี้เราไม่มีรั้วเลยนะฮะคุณผู้ชมมีแค่อันเดียวอ่ะคุณผู้ชมจะไหวไหมวะเนี่ยไม่น่าจะไหวอะดูจากทรงแล้วอ่าถ้างั้นเราทำการแบ่งครึ่งไปนะฮะโอเคแล้วก็นี้ด้วยนะฮะน่าจะผสมกันได้นะผสมไม่ได้ด้วยคุณผู้ชมโอเคถ้างั้นนะฮะคุณผู้ชมเอ่อได้มาสองนะฮะเป็นหกโอเคได้มาทั้งหมดเก้าอ่ะเอ้า <laughs> มันหนีไปไหนเร็วคุณผู้ชมมันหนีไปไหนเร็วเดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้หนีเร็วเกินคุณผู้ชมหนีเร็วเกินอ่าลงก่อนลงก่อนลงก่อนอ่าขุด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 โอ้โดโดโดโนโน โน โอ้คุณผู้ชมมันหนีเร็วจริงๆมันหนีเร็วจริงๆมันหนีอีกแล้วว่ะคุณผู้ชม อ่าโอเคเลยคุณผู้ชมนี่วิธีการบล็อกของเรานะฮะเป็นอะไรที่ easy มากๆเลยนะฮะถ้างั้นนะฮะคุณผู้ชมเราจะไปหาในส่วนของ coal กันถูกต้องไหมถ้างั้นนะฮะคุณผู้ชมผมต้องทำการหาหลุมแถวๆนี้ก่อนนะฮะดูซิคุณผู้ชมว่าแถวนี้เนี่ยมันจะมีหลุมอะไรให้เราไหมนะฮะให้เราสามารถลงไป survival ได้หรือเปล่านั่นเองแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราไม่มีส่วนของหินนะฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะครับเราทำการขโมยหินสักหน่อยนึงละกันนะฮะโอเคได้มาสามเรียบร้อยเลยเว้ยคุณผู้ชมถ้างั้นเรามาทำการ craft ในส่วนตัว pickaxe ก่อนละกันนะฮะคุณผู้ชมจะได้ง่ายๆดีนะครับโอเคเอ่อถ้างั้นทำการ craft เป็น pickaxe ไปนะฮะ genius แถวนี้น่าจะมีหลุมให้เราอยู่นะฮะคุณผู้ชมโอ้โหนี่เราวิ่งแป๊บเดียวอาหารจะหมดเลยนะฮะคุณผู้ชมแถวนี้ผมคิดว่าน่าจะมีอยู่นะโอเคฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราลองไปด้านหน้าตรงนี้มีไหมตรงนี้ไม่มีนะฮะแล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชมคือเรามาตั้งไกลนะฮะแล้วเราก็เจอในส่วนของหลุมเยอะแยะมากมายเลยแต่ว่าเราไม่เก็บอะไรมาเลย อ่าแถวเนี้ยมีไหมคุณผู้ชมโอ้โหนี่ออกทะเลแล้วนะผมรู้สึกว่าผมเริ่มมาไกลนี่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 ตรงนี้มีหลุมตรงนี้มีหลุมนะฮะมีโคไหมเนี่ยถ้าเกิดสมมุติขุดลงไปอย่างนี้ตรงๆคุณผู้ชมคิดว่าจะเจอปะขอให้เจอแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมมันจะได้ง่ายๆดีนะฮะอ่ะเราลองขุดลงไปตรงๆแล้วกันนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยโคมันเป็นอะไรที่ easy มากๆเลยนะฮะเราควรที่จะเจอโคได้แบบง่ายๆหรือต้องไหมคุณผู้ชมแต่ว่าเราไม่ค่อยเจอโคเลยนะฮะและตอนนี้นะฮะเราก็เจอโคเยอะมากๆเลยนั่นเองนะฮะโอเคเก็บมาฮะเก็บมาฮะโอเคฮะคุณผู้ชมตอนนี้ได้โคมายี่สิบสองนะคุณผู้ชม <laughs> โคตรเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรากลับไปที่ชาวบ้านคนนั้นกันเลยดีกว่าแล้วก็หนึ่งสิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยนะฮะคุณผู้ชมนั่นก็คือไม้นั่นเองนะฮะโอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมคิดว่าผมน่าจะพร้อมไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะมาฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะนำการคราฟในส่วนของชาวบ้านอุปกรณ์กันนะฮะนี่ไงโบ๊ะไปหนึ่งที สวัสดีครับโอ้โห มีในส่วนของ Nether ด้วยมีขวานด้วยคุณผู้ชมโอ้อย่างแจ่มเลยคุณผู้ชมผมอยากได้สักประมาณโอ้สามอันละกันนะฮะคุณผู้ชมจะได้ง่ายๆดีนะครับผมอยากได้ในส่วนของ pickaxe แล้วก็อยากได้ในส่วนของขวานแล้วก็อยากได้ในส่วนของพลั่วด้วยอ่าฮะโอเคคุณผู้ชม <laughs> easy นะฮะอยู่ในหลุมนี้ไปแล้วกันนะจ้านายจ๋า อ่าถ้างั้นนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะทำการ craft บันไดลิงแล้วกันนะฮะเพราะว่าบันไดลิงเนี่ยถือว่า craft ง่ายนะฮะแล้วก็ไม่ได้ใช้เชื้อเพลิงอะไรมากมายนะครับโบ๊ะโบ๊ะไปทีนะฮะเยี่ยม <laughs> easy นะฮะทุบอันนี้ด้วยคุณผู้ชมโอเคแค่นี้เองคุณผู้ชมหลังจากนั้นฮะคุณผู้ชมเราได้ทำการ craft ไปสองตัวแล้วใช่ไหมตัวต่อมานะฮะคุณผู้ชมเป็นตัวที่สามเรานะฮะซึ่งตัวที่สามนี้นะฮะคุณผู้ชมมันจะเป็นในเรื่องของขนมปังนะฮะหรือว่าเป็นอาหารภายในหมู่บ้านนั่นเองซึ่งเราเนี่ยจะต้องมีขนมปังก่อนนะฮะและตอนนี้นะฮะเราก็มีฟางข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราจะทำการได้ฟางข้าวมาแล้วก็ทำการ craft เป็นขนมปังนะฮะ easy คุณผู้ชมอ้าวไปไหนละอ๋ออยู่นี่ ตกใจหมดเลยคุณผู้ชมดูว่ามันหนีเราได้นะคือถ้าเกิดมันหนีเราได้นี่เราอาจจะต้องออกจากเกมเดี๋ยวนี้เลยนะฮะคุณผู้ชมโอเคแล้วก็นี้มาโบ๊ะไปหนึ่งทีอ้าวสวัสดีครับ farmer ไหนดูซิอู้ได้อาหารมาดีคุณผู้ชมถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนที่ค่อนจะดีมากๆเลยนะฮะได้มาตั้งหนึ่งกองอ่ะคุณผู้ชมโคตรเท่เลยหลังจากนั้นฮะคุณผู้ชมเราต้องการในส่วนของเหล็กด้วยนั่นเองนะฮะมันมีเหล็กนะเว้ยคุณผู้ชมซึ่งแน่นอนนะฮะผมก็คุณผู้ชมน่าจะรู้นะฮะว่าเรามีเหล็กเคลื่อนที่ในหมู่บ้านนี้นั่นเอง <laughs> เพราะฉะนั้นนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวผมขอหาโอ้เจอแล้วฮะคุณผู้ชมแต่ว่าตอนนี้เราขอทำการกินอาหารก่อนแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมจะได้ง่ายๆดีสวัสดีครับผมขอดูใบอนุญาตหน่อยครับโอเคโบทีฮะคุณผู้ชมโบ้งไปหนึ่งดีโบ้งไปหนึ่งดีโบ้งนี่แน่อุ้ยอุ้ยจะแตกแล้วคุณผู้ชมนี่แน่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 ตีไม่ได้เลยสิโอเคฮะคุณผู้ชมด้วยความที่ว่าอุปกรณ์ที่เราได้มาเนี่ยคุณผู้ชมมันไม่ใช่อุปกรณ์ธรรมดานะฮะแต่ว่ามันมีการ enchant ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะคุณผู้ชมเวลาเราสู้กับพวก golem ในรูปแบบนี้นะฮะหรือว่า monster ตัวอื่นๆเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ easy มากๆเลยโอเคทุบไปนี้ออกด้วยคุณผู้ชมจะได้ง่ายๆนะฮะหลังจากนั้นนะฮะคุณผู้ชมเรามีไม้ไหมไม้ไม่มี ผมเกลียดอย่างเดียวเลยคุณผู้ชมผมเกลียดไม้นะฮะคือมันต้องใช้ไม้เยอะมากๆเลยอ่ะแล้วแถวนี้ดูเหมือนกับว่าการเราจะหาไม้โอ๊กเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยากลำบากมากๆเลยอู้ โอ้ my god ขวานเราโคตรดีคุณผู้ชมอารมณ์เหมือนกับว่าคลิกหนึ่งครั้งแล้วก็แบบ one shot one kill อะไรประมาณนี้เลยนะฮะเยี่ยมเอามาเยอะๆเลยไหนๆเข้าป่าแล้วคุณผู้ชมเข้าป่าอย่างรูปแบบนี้นะฮะเราจะได้เก็บไม้แบบแบบอิ่มหนำสำราญเลยนั่นเองนะฮะเราได้ไม้มาตั้งยี่สิบก้อนเลยนั่นเองนะฮะซึ่งยังไม่ได้แปรรูปด้วยโอเคฮะคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะทำการค้าไปหลังจากนั้นก็วางเหมือนเดิมเลยฮะคุณผู้ชมโอเคตรงกลางจะทำการใส่เหล็กไปนะฮะดูสิคุณผู้ชมว่าจะเป็นตัวอะไรออกมาโบ๊ะไหนดูสิคุณผู้ชม <laughs> นี่มันเป็นชุดเกราะเว้ยเฮ้ยคุณผู้ชมโอ้โห นี่แหละฮะคุณผู้ชมคือสิ่งที่เราต้องการอ่าทำไมรองเท้ามันปุ๊บจังวะคุณผู้ชม <laughs> อย่างอื่นมันดีหมดอ่ะคุณผู้ชมมันขาดอยู่อย่างเดียวทำไมรองเท้ามันปุ๊บในรูปแบบนี้นะฮะถ้างั้นเอาตัวที่สี่ด้วยนะฮะตัวที่สี่นี้ก็คือตัวที่มันทำการแลกในส่วนเจ้าตัว emerald นั่นเองนะครับโอเคมาสี่ตัวแล้วฮะคุณผู้ชมเราขาดตัวไหนไปเพิ่มเติมไหนเราลองนับดูซิคุณผู้ชมเราขาดอีกสองตัวนะฮะคุณผู้ชมมันจะมีในส่วนเจ้าตัวบล็อกวิลเลจด้วยนะฮะซึ่งอันนี้ผมก็งงเหมือนกันว่าไอ้บล็อกวิลเลจเนี่ยมันคืออะไรก็บอกว่าเป็นบล็อกของชาวบ้านนั่นเองนะฮะไหนดูซิ <laughs> ทำไมเหมือนมันหัวล้านจังวะคุณผู้ชมไหนลองดูซิอู้ โอ้ my god ได้ทั้ง obsidian คุณผู้ชมมี bedrock ด้วยนะฮะมี barrier ด้วยคุณผู้ชมโอ้โห โคตรแจ๋วเลยคุณผู้ชมผมไม่รู้เลยว่าผมจะทำการเอาอะไรดีนะฮะตอนนี้ผมรู้สึกลนมากๆเลยฮะคุณผู้ชมถ้างั้นนะฮะคุณผู้ชมเราเอาในส่วนโยตัว obsidian มาละกันนะฮะจะได้ง่ายๆ <laughs> โอ้ my god ผมคิดว่าผมน่าจะเผลอกด shift แน่ๆเลยอ่ะคุณผู้ชมดูจากทรงแล้วแต่ประเด็นคืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชมคือเราต้องการในส่วนของเหล็กเพิ่มเติมด้วยนะฮะและตอนนี้น่ะเราไม่มีเหล็กเลยนั่นเองนะฮะเรามีแค่สามก้อนนะฮะเราต้องการเหล็กนะฮะแล้วเราก็ต้องการในส่วนของ diamond ด้วยนั่นเองเพราะฉะนั้นนะฮะคุณผู้ชมเราลองหาดูอีกรอบหนึ่งดีกว่าคุณผู้ชมว่ามีบ้านหลังไหนที่เรายังไม่ได้ไปค้นหานั่นเองหลังนี้ค้นหาไปยังอ่ะคุณผู้ชมเหมือนกับว่าหลังนี้น่าจะยังไม่ได้ค้นหาถูกต้องไหมงั้นเรามาดูด้วยบนโอ้นี่ไงคุณผู้ชมไหนดูซิโอ้โห อย่างดีคุณผู้ชมโอเคถ้างั้นนะฮะคุณผู้ชมเราเอาของขยะเข้าไปใส่ก่อนแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมว่าตอนนี้เนี่ยของขยะเราเยอะมากๆเลยนะครับหลักๆน่าจะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมทำไมเราได้ในส่วนเจ้าตัว obsidian มาเยอะผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน <laughs> โอเคฮะคุณผู้ชมแต่ว่าตอนนี้นะฮะเราได้บล็อกเหล็กมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะเราสามารถทำการ craft เป็นบล็อกได้เลยซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ easy มากๆเลยนะฮะสามหนึ่งสาม สามสองหกโอเคฮะคุณผู้ชมถ้างั้นเราก็ทำการ craft ไปนะฮะหลังจากนั้นก็มาทำการคุมในรูปแบบนี้นะฮะเดี๋ยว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 กันนะคุณผู้ชมผมลืมไปนะฮะนี่เรามาทำการคุมในรูปแบบนี้หลังจากนั้นวาง diamond ไปนะฮะบ้องไปหนึ่งทีดูซิมันคือตัวอะไรคุณผู้ชมตัวนี้เหมือนก็จะเป็น โอ พี Villager ว่ะคุณผู้ชม โอ้ my god เราได้ในส่วนของปีกด้วยนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็มี firework ด้วยนะฮะโอ้โหจะรออะไรล่ะคุณผู้ชม <laughs> ได้มาเยอะมากคุณผู้ชมโอ้โหประเด็นคือเราต้องการแค่สองอันก็เพียงพอแล้วแหละคุณผู้ชมดูจากทรงแล้วนะฮะแล้วก็ลูกธนูนะฮะคุณผู้ชมอ่ะลูกธนูหนึ่งอันนะฮะแล้วก็มี firework นะฮะ firework สองกองไปคุณผู้ชมหนอๆไป โคตรดีโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีแอปเปิลทองคุณผู้ชมมีแอปเปิลทองนะฮะแอปเปิลทองนี่เอามาสักประมาณสองกองแล้วกันนะ โคตรแจ่มมากคุณผู้ชมตอนนี้ดูเหมือนกับว่าเราจะได้ของมาดีมากๆเลยนะฮะเราต้องการในส่วนของบล็อกอะคุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบล็อกอยู่ไหนวะอ่าเราต้องการบล็อกนะฮะคือเมื่อกี้นะผมไม่ได้สังเกตไปนะฮะคุณผู้ชมอันนี้ใช่ไหมโอเคผมไม่ได้สังเกตไปว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะฮะมี Ender แต่ว่าไม่มี The End นะฮะคุณผู้ชมอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ so sad มากๆเลยนะครับแล้วก็ไม่มีส่วนเจ้าตัว Ender Pearl ด้วยนั่นเองนะฮะโอเคไม่เป็นไรฮะคุณผู้ชมเพียงแค่นี้นะผมคิดว่าคุณผู้ชมน่าจะเห็นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะว่าของมัน rare มากขนาดไหนนั่นเองนะฮะ สุดยอดไปเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะบินให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะฮะ โคตรเกรียนนะฮะโอเคคุณผู้ชมก็หลักๆของเราภายในวันนี้นะฮะก็น่าจะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะฮะผมคิดว่าหลายคนนะอาจจะเบื่อกับการที่แบบว่าไปสู้กับมังกรแล้วก็เป็นไปได้นะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะวันนี้เราเลยเล่นแบบเรียบๆกันนั่นเองนะฮะสำหรับใครที่ชอบ Data Pack ตัวนี้นะครับก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมได้แพร่ตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับผู้ชมสามารถกดกระดิ่งไปช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับผู้ชมสามารถติดตาม Instagram ผมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะสามารถทำการคอมเมนต์ว่า เอฟ ซี พี่วิกได้แล้วนั่นเองก็วันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนละกันโอกาสหน้าเจอใหม่ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย